โอเคนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission
ไฟโฮ
What the fuck
Mission to the อะไรวะ
มันมันอ่านว่าอะไรนะ
โ
Polongnius
เออพอลองพอลองเนส
อ่ะลิ้นพันนะ ก็จะบอกว่าคือจะบอกว่าเราขอแสดงความเสียใจด้วยนะ เราคิดว่าผ่านนี้คงเป็นผ่านสุดท้ายนะ เนื่องด้วยข้อ
มันควรจะเป็นภาษา
เนื่องด้วยข้อจำกัดของเรานะ ก็คือ อ่า จะบอกว่าไออ่า more planet เนี่ยลินของลินเป็นเวอร์ชันเก่านะ ซึ่งมันทำให้กระตุกมากแล้วก็เออคือมันมีบั๊กเยอะ
แล้วก็คงคิดว่าจะไม่อัปเดตต่อแล้วล่ะเราอยากเล่น mod อื่นกันแล้ว
อ่า อ่า เราเรากำลังจะไป มั้งนะ
ไปอันน่ะได้ไปอยู่แล้วล่ะ
โอ โอเคนะ ตอนแรกว่าเราจะไปทุกดวงนะ แต่ว่าเราจะ preview แค่ Polongnius พอนะฮะก็คือถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเห็นหรือเห็นดาวดวงอื่นก็นะฮะ ก็ไป
ไปเองแล้วกัน
ไปเองแล้วกันนะฮะเพราะเพราะว่าเรื่องพอเราได้เนี่ยไอ้ Rocket Tier ทรีเราก็จะได้ไปทุกดาวนะ ก็คือจริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่าเราอะไรนะ เรามีเราเรา มันมี Rocket Tier โฟร์ Tier ไฟว์ เราก็ต้องคงต้อง casting ต่อไปนะ
นะว่ากันไป
โอเคนะก็
แล้วถ้า tier five นี้แม่งจะขนาดไหนว่าจรวดเนี่ยโคตรมหาตะไลในการ craft เลยมึงมั้ง
โอเคนะ เรากำลังจะทำการขุด
จ้ะ
โอเคนะตอนนี้
นี่นี่กำลังเช้านะดวงอาทิตย์เป็นสีเขียวเหรอหรือน้ำเงินวะเขียวเขียวฟ้า
มองไม่เห็น
สีออก
จริง ถ้าเห็นเป็นเขียวฟ้านะ
สีออกเป็นสีฟ้า
เหมือนเซียนอะสีเซียน
อ่า สีฟ้า
สีซีนอน
ลินออกไปสี ลินมองเป็นสีฟ้า
แต่มองเป็นสีฟ้า
อ่าเขาสีมันเหมือนคลามที่ใส่เสื้อ
เซียน
<laughs> ที่ใส่ที่ที่ใส่เสื้อให้ให้เสื้อเป็นสีฟ้าๆนะ
เหมือนเหมือนสี diamond อะ diamond เนี่ย
นะมันคือดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์
ง่าย
diamond สินะ
โอเคนะ ตอนนี้เรากำลังดูควอลี่ขุดนะ ดูซิว่าดาวดวงนี้จะมีแร่อะไรบ้าง
อ๋อดูแล้วดินดวงอาทิตย์ที่นี่เรียกว่าอะไร
อะไร
มันคือไดอาทิตย์
What the fuck
<laughs>
โอเคนะได้ศัพท์ใหม่นะไดอาทิตย์ห้อง
ไดอาทิตย์
ลมโตะโอเคนะ จริงๆ จะบอกว่าตอนแรกเราจะ present มากกว่านี้นะ จะบอกว่าเราขอบอกว่า มันจะมี item ชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า อ่า อะไรวะ มันเป็นโซลาร์เซลล์ของดาวดวงเนี่ยสีเหลืองนะ
อะไรนะ
เนื่องจากว่าที่เนี่ยเราไม่สามารถใช้โซลาร์เซลล์ปกติได้นะ แสงอาทิตย์ไปไม่ถึง เราจะต้องใช้โซลาร์เซลล์สีเหลืองนะ เดี๋ยวนะ มันชื่ออะไรวะ มันชื่ออะไรอะ Nico
เราไม่รู้อ่ะ มันอยู่หน้าไหน
ก็ตามชื่อดาวอะตามชื่อดาวนะ
โอเคนะมันมันอ่ามันเขียนว่ามันมันชื่อว่า Polongnius Solar Panel นะฮะก็คือต้องใช้โซลาร์ตัวเนี้ย
โพลองเนียส
ในการรับแสงอาทิตย์เพื่อเพื่อพลังงานของดาวดวงนี้นะฮะแต่ว่า สิ่งที่เรา เบื่อที่สุดก็คือ
ได้ลองทดสอบกันแล้ว
<laughs> มันทำ Polongnius เราระเบิดไปทีนึงนะฮะ
ไอ้รูนั้นปะ
ไม่ใช่ มันคือเราเราต้องเราต้องลบ Polongnius แล้วก็ landing ใหม่เลย render ใหม่เลย ไม่ใช่ landing render ใหม่เลยนะ
แล้วเราลองมองดูบนฟ้านะครับเราจะเห็นคำว่า missing texture นะครับ
<laughs> นี่นะฮะ มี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 ดาวจริงๆ คือมันจะมีดาวดาวข้างเขาเรียกว่าดาวข้างเคียงนะ ซึ่งไม่มี texture นะ คิดว่า patch
มันคือดาว missing texture
ประมาณนั้น คิดว่าจริงๆอะถ้าเราอัปเดต patch ต่อไปมันก็คงจะมี แต่เราคงไม่
โอเคเราจะเรียกดาวดวงนี้ว่า mistake
โอเคนะก็ก็ดาวก็ ดาวดวงนี้เป็นส่วนหนึ่งของ mod ที่ที่เป็น add-on ของ galacticraft นะ ที่ชื่อว่า Extra Planet นะ ผลิตโดยคนไทยนะ ก็ยานเททรีมี
ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ไปดูในฟอรัมเอาละกัน
ยานเททรีมีคนไทยด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่คนไทยธงไทย โอเคนะก็ แต่ลิงชอบดวงอาทิตย์สีฟ้าจังเลย
นะเอากลับบ้าน
มันดูเย็นตา
อะอะไรนะดูเย็นตาไม่นะ
ดูเย็นตาไม่ใช่เย็นตา
นะ
<laughs> โอเคนะรู้สึก
มันคือไดอาทิตย์
จะบอกอ่าดูเลยมาดู layer ของดาวดวงนี้นะก็รู้สึกว่า layer มันจะสีมันจะแตกต่างกันเหลือเกิน
นะ
คิดว่าไง Nico มันสีมันเหมือนอะไร
อืม เหมือนมอคค่า
อืม ไม่รู้สินะ
มันคือกาแฟผสมช็อกโกแลตนะ มอคค่า หรือว่าลาเต้ดี
โอเคนะก็พื้นผิวดาวดวงนี้อร่อยมากนะ
นะมันคือลาเต้ฟองดูนะ
เอ๊ creeper บินหนี จะบอกว่าดาวดวงนี้มีดาวดวงนี้มีดาวตกด้วยนะ
Creeper ว่า
หรอเดี๋ยว
นั่น ไหนอะตกอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้
เปล่า creeper ระเบิด
มันเสียง creeper ระเบิดมาโถ
อะไรชิ้นส่วนระเบิดนะ
นั่นไงเรา
creeper ระเบิด
นั่นไงหินอุกกาบาต
ปัดโท
แล้วมันมี dungeon ไหมในที่นี่
มีอะแต่ไม่รู้มันมีมันมันจะมีอะไร drop บ้าง
อู้
อืม
ทดสอบวิ่งขึ้นด้านเหนือละ เผื่อเจออะไร เผื่อเจอ dungeon ชอ
คือมี dungeon สินะ
เดาเดาเดา วิ่งหา
มี dungeon สินะ
เอ้ยปอกแปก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 
โอเคพิกัดไม่ค่อยต่างจาก
ทำไมมันไม่แตกอะ
ที่ อะไรไม่แตก
อุกอุกบวย
เอ้า คนละหินหรือเปล่า
มันมันมันแตกแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมเหมือนแหลกอะนาย
เจ้าใช้อะไรตี
เจอ dungeon แล้ว
อ้าแหลก ตีดาวอุกบวยไม่แตก อืมแตก
เราคิดว่ามันแหลกเพราะว่าตักวิ่งเปิดแมปหรือเปล่า
ข้าเจอ dungeon
อ
น่าจะใช่
ี นี่เป็นโลเมเทโอไอรอน
เราเจอ dungeon แล้ว เป็นพื้น dungeon สี สีเทานะครับ
เมื่อกี้ดินว่าอะไรนะ
เดี๋ยวนะ ตักอยู่ไหนเนี่ย
ทางเหนือ
ทางเหนือ
จากฐานเหรอ
เฮ้ มีน้ำด้วยเหรอ มีน้ำบนดาวนี้ด้วยเหรอ
ขึ้นเหนือเหรอ
เฮ้ยเราเจออะไรไม่รู้สิ่งสิ่งแปลกปลอม
เอ้ยมึงอย่าพูด <laughs> กูให้เห็นก่อน ยังไม่เห็นรูดันเจียนเลยมั้ย เยอะไหมขึ้นไป
ไอเนี่ยพาราเดียมบล็อก
ขึ้นไปไกลไหม
อ่าตอนนี้อยู่ลบสามร้อยกับ ลบสามร้อยห้า ลบสามร้อยกับไอ้ลบ ร้อยลบสองร้อยลบสามร้อย
มันเฉียงขึ้นตะวัน
กับลบสองร้อย
ตะวันตกนี่นะ
วิ่งมาตรงวิ่งมาตรงๆก่อนแล้วก็จะ อู้
อะไรวะแล้วก็อู้
dungeon นี่มันคือแร่พาราเดียมนี่
รอด้วยสินาย
พระ พาราเจียน
รออยู่
วิ่งไปกดดูแผนที่ไป
ยังไม่เจอเลยนาย
สามร้อยเนี่ย เราอยู่แค่ ร้อยเจ็ดสิบเอง
เลขตัวที่สองนี้มันลบเท่าไหร่
เอาสองร้อยเจ็ดสิบแปด
ตากลบสามร้อยแล้วก็ลบเท่าไหร่
พิมพ์ไปแล้วจ้า
พิมพ์ ถักพิมพ์อยู่ในเนี่ย
โอ้ เจ้าพิมพ์ในสกายข้า casting อยู่แล้วข้าจะสลับหน้าจอได้ไหม
ไม่ไม่พิมพ์ในเกมก็มีนะ
อ๋อ ในเกมในเกมไม่ได้พิมพ์ในสกาย
อะไร
โอ้ช
แต่เราเจอแล้ว
สองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบแปด
มีสเกตาโซ โอ้ กำแพงบล็อกสวยดีอะ เหมือนเหล็กเลย
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือน steel เลย เอาขุดได้ด้วย
ขุดได้ด้วย
เออ เอ๊ะ
มันเป็นแร่นะ
อู้หู
แร่สลับไปอีกดาวหนึ่งอะ ตุ่ม
<laughs> ไม่ระเบิดวิ่งหนีก่อน
ไหนดูสิ
อันนี้เป็นแร่อะไรเนี่ยไอ้ขาวๆ
พาลาเดียม พาลาเดียมอินกัต เนี่ยดิน
ทำไมซอมบี้ดาวนี้มันตัวมันใหญ่จังเลย
ดินกดเก็บนี่แล้วอีกกำแพงเนี่ย หล่นเต็มเลย เก็บกำเก็บกำแพง
โอ้ซอมบี้มันถือดาบอะไรวะเนี่ยหนีหนีซอมบี้ตีแรงมาก ดาบพาราเดียมชัวร์เลย
นะฮะเรามีตอนนี้เราเก็บพาราเดียมนะ
อืม
แม่งเป็นแร่เล่นเป็นแร่กัมมันตภาพรังสีนี่นะ
ก็ แหลกสักกูเลงไม่ถูกเลย
อุ้ยโดนตบกับตาย
มีมีมีหมวกอะไรด้วย
ตาเอ
เออ
มีหมวกอะไรตกด้วย
หมกถึงซอมบี้นะ
โว้ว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 โว้
หมวกออสเมียม
เอ้า <laughs> กูเดินกลับมาที่เดิมเหรอเนี่ย
เออ
จะตายแล้ว
ซอมบี้ติด <laughs> ธนูเรามี knockback อะนะยิงแม่งถอยไปเอง
อ๋อหลบจากวิสหลบจาก หลบ ธนูธนู Nico แรงมากอ่ะเดี๋ยวนะ
power ห้าเองนะ
ลินใส่เกราะไม่เต็มอ่ะลดเมื่อกี้ลดไปครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
เปิดไฟแล้ว
เอ้
เปิดไฟ
ย เกะกะ
เดี๋ยวเราค่อยๆโล่งหน้าไปดีกว่ามั้งเนี่ย
วัด นี่อะไรวะเนี่ย
อ้าว ไม่ตันล่ะ
เอ้า
ลองขุดสิ
อ๋อมีไปต่อ
เฮ้ อุ้ย สองฝั่งเลย
ยิงหน้าสั่นเลย
โอ้เราเจอกล่อง
เอาสักด้านก่อนดีกว่าไหม แยกทางกันไปเดี๋ยวจะชิบหาย เหมือนห้องนี้จะโล่งๆป่ะ
ด้าน ด้านนี้ตัน
ลองลองขุดไอ้ที่ตันๆนะ
เออ ไปมีทางไปต่อเว้ย
ตายแล้วแม่งยากกว่าดันเจี้ยนปกติอีก
มาดูซิกล่องมีอะไร อ่า มีอะไรเนี่ย damage Ender Flickering มี steel helmet เอ๊ะโอเคนะเราไปต่อนะ
มีแมงมุมรอแดกหัวอยู่
What ว้าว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 
มันใกล้ตายแล้วตัวนั้นนะ
เหมือนกับว่ากำแพงนี้มันก็ใช้สีต่างกันด้วยนะ ดูซิมีอะไรบ้าง
ต่างกันหรอเราว่ามันแค่นี้เองนะ แมงมุม
มันก็
โก้
ทำไม
ตรงกำแพงตรงเนี้ยขุดลองขุดสิ
กำแพงไหนอะ กำแพงไหน นี่นะ
อืมป่าหรอกเห็นทอชมันร่วงงั้นก็เลยสงสัย เจอห้องบอสแล้ว
ว้าว
ทันทันทอ
มีแร่อะไรไม่รู้อยู่ตรงกลางรออยู่ด้วย
มันอาจจะเป็นเออ
ดีโอนาครีเปอร์วัต
เกาหัวเลยกู วิธีฆ่าคงวิธีเดิมอะนะ
ฟอเรน เนี่ยโพโลโพโลเนียสเมเทโอ
อ้าวนี่เมโจเหรอเนี่ย
ไม่ร้อนนี่นะ ที เอ็น ที สีขาว
รอปลองเนสเมทัว
ดีโอนา ที เอ็น ที
จะบอกว่าตอนนี้คือเราเราเรานั่งเท้าคางนะฮะ คลิกเมาส์รัวๆ <laughs> นะฮะ ถ้าดู อุ้ย
วอนโตเนียมออ
เมื่อกี้ถ้าดูเนี่ยฮะ ดูดูมุมขวาล่างนะ เราจะเห็น อ่า อุกกาบวยที่เป็นสีเหลืองนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน
ขุดอัน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ย ตายดิ
กดไม่ได้ใช่ไหมโกมันต้องคงต้องใช้แร่ไอ้พลาเดียมบล็อก
ขุดไม่เข้า
เฮ้ย
เมื่อไหร่จะตายเนี่ย
อะ ลาวาบ้า
ไม่โดนไฟใช่ไหม
เมื่อกี้เห็นมันเรืองแสงแวบนึงด้วยล่ะ
นี่ไงเรืองแสง โอ
อุ้ย
้
เรืองแสงปุ๊บแม่งกูปิวเลย เฮ้ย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 
อะ
ไม่นิ้ว
โอ้ เอ๊ะ creeper ตัวนี้
มีหัว จะงอยขึ้นมานิดนึง
เออ
อุ้ยไอ้แร่นี้อะไรวะเนี่ย ชนแล้วเลื่อนรถ
โอ้ย ทำไมมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆวะ
เมื่อกี้ตักกระโดดไปชนมัน ไอ้ตาย เออลืมไปมันจะระเบิดตัวเองด้วยนี่หว่า หัวใจกระเด็นมานี่เลย
เออ ตัวนี้ ตัวนี้มีแขนมีขาออกมาหน่อยนึงเลย
นะฮะ
และแร่ตรงกลางคือแร่ ขุดไม่ได้
มันก็ยังสะบัดอยู่อย่างเงี้ย
เอ่อ
อืม You spin
You spin me right round baby right round กดออกไหมเด็กคุย
โอ้ กุญแจ อ๋อ โดดแล้วเลื่อนรถนี่ชนแล้วเลื่อนรถ
ตัก มันจะไม่เลื่อนรถได้ไง มันเลื่อนรถสองเท่าเพราะข้าขุดอยู่ด้วยเนี่ย โอ้ ไม่ขุดละ ขวางทางกูจังเลย
ลองขุดสิ อ่ะหลบละ
ไม่ ไปขายต่อแล้ว ขี้เกียจ
แอด คุณ กุญแจสีสวยนะ เหมือนเพชรเลย หืม ลินทำอะไร
What มันบอกว่าต้องเอากุญแจ tier four ไข ไอ้เฮ้ยนี่มีแค่ tier three
ฮะ
ฮะ
อันนี้เป็นกุญแจ tier three เอ้ย
ทีโอนาดันเจียน เล่นเล่นเล่นกลับมาเร็ว
อะไร
ดูดู อุ้ย
ตั้ม
มองไม่เห็นเลย โอ้โห
โอ้
โอ้โห
my god อะไรวะนั่น
What is that?
ห่วย
แล้ว tier หูไม่
กระจุย
tier กล่องไม่ tier two rocket เอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เละเลย
เออ กระจุย
The Jeez มีทินออ
ไปเถอะ ไปไปต่อ รู้สึกเมื่อทางกลับไปตรงนั้นมีมีซอกเลยให้เข้านะ
จริงดิ
อืม
เก็บแร่ไป
เออ ไอ้แร่นี้เก็บได้ป่าวะถ้าใช้ระเบิด
แร่ไหน
ไอเนี้ย
พาราเดียมนะงั้นลองดูสิ
ไม่ไอเนี้ย ที่มันวางอยู่
อ่าเราก็ลองดูสิ You can try
ได้ ได้ palladium block มาหนึ่ง stack เลยเมื่อกี้
แต่ได้มาสองสแต็กแล้วล่วงไหมโก
ไม่ร่วงเลย
แต่ลองโดดชนมันสิเลือดลดอ่ะ
เออกูรู้ โอเค
นี่ห้องสมบัติแล้วเนี่ยไม่เหลือไม่เหลือซากเลย
<laughs> ไม่เปิดใช่ไหมระเบิดระเบิด
โอ้
แล้วรินไปทางไหนนะ
ไงล่ะ หืม
มันรินไปทางไหนนะ
ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาห้องที่มีกล่องห้องแรกอะ tier two rocket เอามาทำไม
เงียบ
เอาไปประดับสายตา
ยังยังยังไม่ใช่ห้องนี้ต้องเดินย้อนกลับไปหน่อย
แมว
โอเค palladium block เราคงไม่เอาไป
สรุป
ไม่รู้ไปทำอะไร
กดดู recipe ไม่มีบอกเหรอ
ทำเครื่องมือ พาราเดียม
ก็แต่เราไม่ได้ไปต่อนี่นะ
อืม
นะไปต่อนะ ทางนี้ Nico ตามมาเร็ว นะฮะ เราเหมือนจะห้องว่างนะฮะ ไม่มีซอกตรงนี้ด้วย
ฮะ มันก็ไม่มีอะไรอะ
อ้าวตันเหรอ
ตัน
ลองขุดต่อสิ
เอ้า
อะไรอ่ะ
โอรูเดิม
<laughs> เอ๊ะ โอเคนะก็
เฮ้ยมีอุโมงค์นี้ด้วย
ฮะ
มีอะไรนะ
มีรูอุโมงค์เล็กๆตรงนี้ด้วย
ว่าแต่ตอนที่ลงมาตากบอกมีน้ำอะไรด้วยอะ
อ๋อไม่ใช่น้ำมันเป็น ก้อนแร่เหล็กก้อนแร่เนี่ยแหละ เราติดติดอยู่พื้นเลยอะดูในวิแบบสิ
ฮะ
เห็นไหมล่ะตรงด้านซ้ายล่างของหลุมอะ
ดาวดวงนี้ Nico น่าจะเดินเหินเดินเหินได้สะดวกนะ
นะ แล้วไงต่อละเนี่ย
ก็กลับฐาน
Return to base.
ตรงที่เจอแปลกๆเป็นก้อนแร่เป็นมือเป็นห้องทุกอย่าง
ซ้ายล่างหรือขวาล่าง
ซ้ายล่างไอ้ตรงเทียกอยู่เนี่ย
ก็มันก็ห้องเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อก็เนี่ยห้องเมื่อกี้
ห้องบอส
<laughs> น่าจะขุดลงตรงนี้เลยเนอะ
จุดจุดจุด
กบอย
ลอยไปแล้ว <laughs> มันลอยสายไปสายมา
เรากลับฐานนี้เราต้องลงใต้ใช่ไหม
ใช่ลงใต้ดินเลย แต่ดาวที่แล้วนี่เรากลัวอย่างเดียวก็คือไอ้บอสไอ้น้ำเขียวๆ
นะ นี่ดาวชีส เอาไง
กลับฐาน
กลับร้านเสร็จทำอะไรต่อ
ไปดูที่มันขุดแร่
เอ๊ะมันจะ render หรอ
อินเดอร์สิเรายังอยู่ในดาว
เรายัง
ปรับปรับหยุดไป
เรา เรามาแค่สามร้อยเองไม่ใช่เหรอ
จบจบจบ
ชีสแก๊สสโตน
ตดชีส
คน คนทำดาวตรงนี้คงแบบหิวหิวชีสชัวร์
เป็นไปได้นะฮะ
นะ
คือกำลังทำอยู่ก็ไม่อยากกินชีสอ่ะ
มันอาจจะกินพิซซ่าหน้าชีสก็เป็นได้นะ
เลยไปซื้อพิซซ่า
อืม มีความเป็นไปได้
กระตุกจุง ถ้ากูเดินป่านนี้กูถึงแล้ว
คาโนเซกาอาร์เอส
อ๋อถ้ากูเดินป่านนี้กูถึงแล้ว ไอ้ยานบ้านี่
โอ้มี palladium ore ตรงนี้ด้วย สรุปไม่ต้องไปหา palladium แล้วเลยลง dungeon อ่ะได้มาไม่รู้กี่เท่าไหร่เลย
กูกลับบ้านเองแล้ว แม่ถ้ากูเดินกลับบ้านป่านนี้กูถึงแล้วมัวแต่นั่งเรือบิน ทิ้งเลย เกลียดมัน ทุกคนจะปล่อยทิ้งลินไว้คนเดียวเออร้องไห้
ไม่น่า <coughs> อะไรเนี่ย ใส่ Circuit Fabricator แล้วก็จะได้แผงวงจร เอ้ย แผงโซลาร์เซลล์ มึงได้ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ เอเอรอ Polongnius Meteor เนี่ย
แต่รู้สึกว่าไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็หาหาได้แค่ในห้องบอสนะ
เกาหัวเลยกู
ไม่นะ เมื่อกี้เห็น quarry ขุดมาได้มาบล็อกหนึ่ง
เอ๊ะเราหลงทางแล้วนาย ตำแหน่งฐานอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงโก้เห็นเปล่า palladium ore
หนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งห้าหกสักลบหนึ่งห้าหก แล้วก็บวกสามร้อย
ลบหนึ่งห้าหกเหรอ
อืม
ไง พิมพ์ให้แล้วในในเกม
กล่องเต็มกล่องก่อนชัวร์เลย
เฮ้ย
อืม
พืชออกมาเป็นแผ่นใหญ่ ไอ้แผงโซล่าสี
เหลือง
เหลืองนี่โก้โก้ลองกดดู recipe มันดิ
ทำไม
ริสมันมันสร้างมาทีปุ๊บเป็นแผ่นใหญ่ทีเดียวเลยอะ
ก็รู้แล้วไงก็กูถึงบอกเมื่อกี้
<laughs> What the
เราไม่เข้าใจนะว่าเทคโนโลยีที่นี่มันเอามันรับโซลาร์เซลล์แล้วมันโซลาร์ไอ้ดวงอาทิตย์สีน้ำเงินนี้เราไปทำอะไรต่อนะ แต่เรารู้อย่างหนึ่งว่าเราวางแล้วเราเด้ง
ไม่เด้งแบบไม่ธรรมดาเนี่ยนะบรุ่มเลยทีเดียว
มัน หินจะเต็มกล่องแล้วทำไงเนี่ย
เอาไปเอาไปประดับบ้าน
นะฮะมีชีสมิลชาร์ดมี
Cheese gas Cheese gas stone dirt เอ๊ะ
เอาไปทำอะไรดี
ทำไมมันขุดทำไมมันขุดได้ลิงก์ลิงก์บุ๊กด้วยเหรอ
ไม่ใช่สิลิงบุ๊กเราวางเราวางไว้เอง มันเรายังไม่ได้แร่สีแดงๆนั่นเลยอ่ะ มันยังมีแร่อีกอันหนึ่งอ่ะ
ฮะ
โพลเนียมมันนะ
อืม
นี่ bedrock นะ
นั่นดิ
ตื้นจังตรงนี้
นั่นสิ
แล้วไงต่อ
อ่าเราคงไม่ไปต่อแล้วนะฮะเรา present ดาวแต่เพียงเท่านี้
ไปเถอะ
จบเหอะใช่ไหม
จบเถอะ
แร่ใหม่มันชื่ออะไรนะ แร่สีแดงอ่ะ
ได้อะไรอ่ะ
พาราเดียม
สีแดงสีแดง
สีแดงโฟลเนียมเหรอ
โฟร์โมส มีไหมเนี่ย
ไม่น่ามีนะ
อาจจะอยู่ดาวดวงอื่นก็ได้นะ แต่ช่างมันเถอะ
มันชื่อว่าอะไรวะ พิมพ์ไม่เจอสักทีแล้วไม่เกมเกมก็ค้างอย่างเงี้ย
F L O F L O
Flow อืมควารีเสร็จแล้วแหละ
แล้วเพิ่งดูเนี่ย
โอเคนะก็ มันเป็นแร่อะไรสักอย่าง ที่เอามาทำแค่ทอสสี่อัน
จริงดิ
เออ เต็ม ตะตะเต็ม
ไม่เห็นเขาว่าสนกระเด้งเต็มเลยเต็มห้องเลยเนี่ย
งา โอเคนะก็ เราควรจะจบ part แต่เพียงเท่านี้
เจอกันใหม่ซีรีส์หน้า
เนาะ จบ part แต่เพียงเท่านี้เถิด
นะ
ดีเอ็น
เจอกันใหม่ซีรีส์หน้านะ
เจอกันในซีรีส์หน้าจริงด้วย โอเคนะก็บาย
แมว
ทุกคนโบกมือเร็ว
บาย
<laughs> อุ้ย